สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ยุทธกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่เอกนำรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2565 ในการชกกันระหว่างดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย 127 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับเฉียบขาดป.พงษ์สว่าง วันนี้เขาได้เปรียบน้ำหนัก 1 ปอนด์ครับ ที่สู้กัน 127 ดอนคิง 128 เฉียบขาด ได้เปรียบ1 ปอนด์ดูว่าจะเป็นผลหรือไม่ครับ ไปดูฟอร์มหลังของทางด้านมุมแดงครับ แพ้แสนโซนเอราวันแล้วมาชนะนักราชเพชรนาคา ล่าสุดก็ พาท่าแพ้นอกโล่เงินหนุ่มบางกะดี ขณะที่ทางด้านมุมน้ำเงินครับ เตะหนักต่อยแรงอาวุธนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอด เวลาครับฟอร์มหลังชนะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามวันนั้นนี่หลายคนยังคงจำได้ครับขวาฉีดยาไป 500,000 บาท หลังจากนั้นก็แพ้ยอดอีสานรถสวยจ่าเจต แล้วมาแพ้พร้อมรถนอนนพพิรันล่าสุดก็แก้มือเอาชนะพร้อมรถนอนนพพิรันได้ครับความได้เปรียบก่อนชก อยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่5-3บนเวทียกที่2ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบริเวณอาจารย์ธนวัฒน์วงศาสาร ตัวเล็กต่อ1 ปอนด์นะครับตัวใหญ่ นี่ครับ นี่ครับศอกซ้ายครับ มวยเข่าขึ้นมาได้เปรียบมวยหมัดครับ ใครไปที่ซัวนี่มีสิทธิ์ กระเป๋าฉีกได้เหมือนกันครับแต่ถ้า3 ยกไปแล้วบล็อกหมัดอยู่ เกมก็น่าจะจบแล้วครับทางด้านดอนคิง น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับถ้า3 ยกผ่านไปได้ครับ นี่ครับแข้งขวาสาดยาวๆ เนี่ยต่อยหมัด1 2 3อัด นี่ครับโอ้โห นี่หมัดต่อยของเฉียบขาดนี่อันตรายเหลือเกินครับ ไปยืนหน้าลอยเพลินๆไม่ได้ครับทางด้านดอนคิงหมดยกก่อนครับแต่ตามกันต่อครับเชื่อว่าต้องเดือดกว่ายกนี้แน่นอนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับ ปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่5-3 5-2ครับขออภัย มาดูครับว่า เฉียบขาดจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ครับกับการต่อยหมัดเดินเบียดเดินชนของเขาครับ ไล่แขนครับดอนคิงพยายามจะปั๊มในตีครับขวางหน้า เสียบเข่าขวา ศอกขวาสับเข้าไป นี่ครับฟันศอกขวาเฉียบขาดพยายามจะต่อยหมัดบวกครับศอกขวาฟันเข้ามา ไม่สนใจเลยครับขอแค่โดนเท่านั้นครับทางด้าน เฉียบขาด ว่าดอนคิงเองก็ไม่สนครับ เดินเบียดเดินชนนะครับยกนี้ มีศอกเสริมมาเห็นได้ชัดเจนขึ้นครับเสียบเข่าขวาฟันศอกขวา นี่ครับโอ้มาเป็นชุดเหมือนครับทางด้านดอนคิง จิ้มหมัดขวาอัดเข้าไปศอกซ้ายงัดจิ้มขวาบวกกันแล้วครับ ใครดีใครอยู่ครับใครกามแข็งกว่ากันครับดูครับ ศอกซ้ายนี่ครับบวก นี่ครับโอ้โห แต่ว่ายังไม่มีใคร แตกครับยังไม่มีใครเสียโอ้ย ดูครับนานๆออกทีครับเฉียบขาด โคตรสุดครับโอ้โหจิ้มขวาลำตัว ดันแล้วฟันศอกขวา ยัดเข่าซ้าย โอ้โห ดูว่าฟันกันเป็น10 กว่าศอกแต่ว่ายังไม่มีใครแตกยังไม่มีใครแหกยังไม่มีใครเวอร์ครับแข้งขวาอัดเข้าไป จิ้มหมัด 1-2 จับในได้บ้างครับเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้าย นี่ครับแทงเข่าขวาอัดเข้าไป ดันแล้วยัดเข่าซ้ายครับเสียบเข่าขวา มีศอกขวาบวกครับทางด้านดอนคิงนี่ครับ พยายามจะจิ้มหมัดอัดเข้าไปครับเฉียบขาดไม่หนีนะครับ โคตรมันครับดูครับโดนครับโอ้นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห สุดๆครับบรรยายไม่ทันครับโอ้โห นี่ครับโอ้ยแข้งขวาอัดเข้าไปครับศอกขวาปักเข้าไป นี่ฟันศอกขวาครับโอ้โห โคตรมันครับใครไม่ดูนี่พลาดครับบวกกันยับครับ แต่ยังไม่มีใครแตกยังไม่มีใครหล่นครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห เสียงปรบมือลั่นสนามครับแต่พักให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวตามมันต่อครับ เกมจะจบแบบครบยกหรือไม่ครับ ตามต่อเกมบนยกที่4ครับปล่อยตัวยกที่4ความระเบียบอยู่ที่มุมแดงครับขยับระเบียบอยู่6ช่วงตัวแต่ว่ามุมน้ำเงินนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทุกวินาทีครับ ดูครับจังหวะปล่อยตัวยกที่4ออกมาในไล่ต่อยหมัดนะครับทางด้านเฉียบขาด หวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์นะครับ นี่ครับ จับในได้เสียบเข่าขวายัดเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายครับโอ้โห มาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านดอนคิง แต่ว่าเฉียบขาดยังไม่ละความพยายามครับเป้าหมายของเขาก็เดินต่อยหมัดฟันศอก นี่ครับ ยืนมั่วๆการตกมือหล่นนี่มีสิทธิ์หลับหล่นได้เหมือนกันครับดอนคิง แต่ก็ต้องชื่นชมครับมาถึงตอนนี้ครับยังตั้งรับได้เหนียวแน่นครับทางด้านดอนคิง ขณะที่เฉียบขาดเองก็ความพยายามสูงเหลือเกินครับ เดินต่อยหมัดฟันศอกหวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์นะครับ นี่ครับดูเน้นหมัดต่อยหมัดแต่ละที โอ้ ยก นี่ครับใกล้เลือดแล้วครับทางด้านโอ้ โคตรโคตรมันครับได้ลุ้นทุกวิครับ สั้นต่อได้เสียวสันหลังกันทุกตอนนะครับ เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นมาอีกแล้ว หนึ่งยกที่สี่ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับต่อจากยกสุดท้ายความได้เปรียบไม่ต้องพูดถึงครับ อยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่200ช่วงตัวนี่เป็นอย่างน้อยเลยครับแต่ว่าเฉียบขาดมีฉีดยา1 ล้านบาทครับดูครับ ยาจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับ1 ล้านบาท1 ล้านบาทครับยาจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับ นี่ครับโคตรมันครับยา1 ล้านครับให้เฉียบขาด โอ้ยโดนหมัด พยายามจะเดินไล่ต่อยหมัดฟันศอกครับทางด้านเฉียบขาดแต่ว่าดอนคินเองก็ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับ นี่ครับสารภาพครับทางด้านเด็ดขาดในทางด้านเฉียบขาด ยกสุดท้ายครับรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาครับกรรมการรวบรวมคะแนนและชูมือให้ทางด้านดอนคิงเกียรตินะดีครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างไปแบบสนุกขาดลอยท้ายๆครับ